ผมมีของดีราคาถูกที่เปลี่ยนก็เรียกว่าลุคของรถของคุณให้มีภาพลักษณ์ที่สวย สวัสดีครับชาวแฟนคลับ Alphard Vellfire ครับต้องบอกครับวันนี้ครับผมมากับของดีราคาถูกครับผมมีชุดแต่งนะครับของ Modellista แท้ๆเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นชุดเนี่ย part รอบคันเลยนะครับตั้งแต่ชิ้นแรกนะครับตัวนี้นะครับเป็นลิ้นหน้านะครับลิ้นท้ายนะครับซึ่งตัวลิ้นต่อชุดนี้ต้องบอกว่าเป็นชุดที่แบบ complete set เลยมาจากญี่ปุ่นแท้ๆนอกจากหน้ากับหลังแล้วเนี่ยเรายังมีกาบข้างนะครับด้านซ้ายสองชิ้นด้านขวาสองชิ้นแล้วก็มีตัวปิดหน้าอีกแต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นครับรายละเอียดของการต่อเนี่ยเป็น part จากญี่ปุ่นเลยนะครับซึ่งเป็น part แบบชิ้นเล็กแล้วก็มี part number ทั้งหมดแต่มากกว่าความสวยแล้วคือความลงตัวครับความลงตัวซึ่งผมบอกว่าไม่เคยซื้อชุดแต่งอันไหนที่มี complete set อย่างนี้คือมีท่อสูตรมาให้ด้วยนะครับตัวปลายท่อสูตรเนี่ยจะเป็นท่อออกคู่นะครับและเป็นท่อตรงรุ่นคือต้องบอกว่าคุณขันน็อตใส่ได้เลยเหมือนเลโก้ครับ แต่นอกจากเลโก้ครับที่คุณขันน็อตใส่ได้เลยผมบอกได้เลยว่าปกติรถของพี่ขับเนี่ยจากศูนย์ถึงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบเนี่ย มันจะขับสนุกแต่หลังจากนั้นอ่ะจะเริ่มอืดหลังจากเปลี่ยนพี่เปลี่ยนท่อสูตรใบนี้เข้าไปครับจากช่วงประมาณหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่เนี่ยจะลื่นขึ้น จากนั้นไหลมาถึงหนึ่งร้อยแปดเนี่ยบอกได้เลยว่าปั๊บเดียวมากๆวันนี้นะครับสิ่งที่ผมเอามาขายเนี่ย complete set เนี่ยของ Modellista เนี่ยพี่ลองคิดดูนะครับว่าถ้าคุณไปซื้องานก๊อปงานไทยทั้งชุดผมบอกเลยขั้นต่ำต้องมีประมาณ สามสี่หมื่นนะครับร้านงานตรงงานปั้นต่างๆเสร็จปุ๊บมาขัดทำตรงทำสีต้องมี สองหมื่น กว่าบาทรวมทั้งหมดครับ เจ็ดหมื่น กว่า แปดหมื่น ต้องไปโดนท่อเบ็ดเสร็จครับของปลอมต้องมีประมาณแสนต้น และที่สำคัญนะครับพวกโครเมียมโลเงาเนี่ยจะเงาไม่ได้แบบนี้อันนี้คือสีทำมาจากโรงงานโครเมียมแท้ท่อตรงรุ่นจากราคาเต็มนะครับเมืองนอกนะครับขายค่านำเข้าเข้ามาและโดนค่าภาษีนำเข้าถ้าคุณสั่งเข้ามามาเองเนี่ยลองไปคำนวณนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับแต่ถ้าซื้อกับปอ TNP วันนี้ครับลดเหลือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทและไม่ใช่แค่นั้นครับคุณสามารถทำนะครับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามงวดให้กับผมเพียงรูดบัตรเครดิตนะครับผ่อนงวดละ ห้าหมื่น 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 สามงวดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้นะครับเรามีทั้ง Alphard Vellfire และมีทุกสีด้วยเพียงที่ขับรถเข้ามาครับไม่เกินสามชั่วโมงรถของคุณจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคันวันนี้ครับถ้าคุณรัก Alphard ถ้าคุณรัก Vellfire มาเปลี่ยนชุดแต่ง Modellista ชุดแต่งแท้ๆจากโรงงานผ่อนได้มีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทยครับขอบคุณครับ
สามารถกดติดตาม TNP Car ได้ง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่ม See First หรือเห็นโพสต์ก่อนบน Facebook และกดกระดิ่ง กด Subscribe บน YouTube ง่ายๆ เพียงเท่านี้คุณก็ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก TNP Car